อบลมร้อนไฟ 175 องศา ใช้เวลา 1 ชั่วโมงครับผม ได้ประมาณนี้ ความแห้งของหนังหมูเฮา เอาไปพักไว้เย็นครับ แล้วเอามาลงทอดครับ ผมจะทอดสองรอบครับผม รอบแรกผมจะใช้ไฟอ่อนๆ ก่อนครับผม ไฟอ่อนทอดจนได้หนังเริ่มพองมาประมาณนี้ก็ไปพักไว้ครับ พักให้เย็นแล้วก็รอบสองนี่น้ำมันร้อนจัดเลยพี่น้อง เอาแบบร้อนจัดเลยครับผม เอาลงทอดแล้วเอาตะแกรงรองก้นกระทะครับ กันไหม้ครับผม นี่ครับ ความกรอบผมได้ประมาณนี้ ผมก็จะพอแล้วครับ เอาด้านเนื้อลงทอดครับ ด้านเนื้อนี่ลงทอดก็บ่ต้องเอาลงทอดโดนครับ เพราะว่ามันผ่านการต้มผ่านการอบมาแล้วครับผม นี่ครับ ทอดด้านเนื้อแล้วก็ด้านหนังลงอีกรอบครับผม ไล่ความชื้นออกครับ นี่ ได้ประมาณนี้ครับผม หมูกรอบไม่ง้อแดดครับผม มาเบิ่งครับพี่น้อง